สวัสดียามเช้าพี่น้อง สวัสดียามเช้า วันนี้อากาศดีดี ฝนตกมาเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง ฝนตกมาเมื่อคืนนี้เกือบทั้งคืนเลย ตื่นมาเช้านี้ก็อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่อง เย็นๆนะครับ เช้านี้เย็นๆ อาบน้ำ อาบน้ำก็รู้สึกได้ว่าเย็นๆ ครับ สวัสดียามเช้า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์แล้ว เสาร์ที่ 13 แล้ว อีก 2 วัน 3 วันก็ 16 แล้ว เผลอแป๊บเดียวเนาะ เวลาใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะ <laughs> วันเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเร็ว